เอ้ยกลับมาแล้วไงทำไม
อัน
ทัวร์บ้าน
ไล่แท้ไม่กี่ไล่แต่อยู่เนี่ย
สวัสดีจ้า ข้าวเจ้าโอ้ย ไอ้ข้าวครัว สวัสดีจ้า ข้าวสวย
ป่านไม่มีคนอยู่เฮียนเนาะ
โอ้คิดถึงจังเลย
ตายตายตาย
คิดถึงจังเลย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 
อยากเบิด
เฮ้ย
อะไร
เอ้ยขวัญตัวนี้ ไอ้ขวัญอนุสาวรีย์ตัวนี้
เปียกหมดเลย
เออ เฮ้
โอ้ย
กลับมากับวีนเลยเฮ้ยทำไมบ้านสกปรกเนี้ยอยู่ไงเนี่ย
แล้ว
เฮ้ย
คือหมองรับเลี้ยงหมาเรากินมันนะ
เออ
คืออะไร
ดีใจนะ
แล้วสวย
มาดีใจนะ
เออโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ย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 ดีใจโอ้ยรักรักรักมายายมาแล้วยายมา มารัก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 
มาเร็วรักยายมัน
โอ้
เออ
โอ้คิดถึงมากคิดถึงมากเมย์ขวคิดถึงมาก
เอออีขวกินหอนยายวันตะกี้สั่งกันแล้วสั่นไอ้ข้าวกลัว
เขาสวยมารักมารักโอ้ยโอ้ยรักรักโอ้ย
ฮะ จะไม่ได้โดด
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้
ย
ย
โอ้ยโอ้ย
แห้งไหล
โอ้ยโอ้ย
สวัสดี
โอ้ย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 รักรักรักมากรักมากโอ้ยรักมากรักมากรักมากเดี๋ยว
เปียกแล้ว
เปียกแล้ว
หักหลายโอ้เลยสวยสวยกินหอดน้อง
โอ้
โอ
โอ้
้
ยมาโอ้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  ไม่ รัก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 
อื
ตายตายลูกกูกินหอดไหนสู
ม
ไปเที่ยวมาเหรอ
โอ้ย
ไปเที่ยวมาเหรอไปเที่ยวมาเหรอไปเที่ยวไหนมา
ห่วง
ป้าหักหลายเพื่อพอดปีแล้ว
อืม ว้ายเอามันดีใจแล้วมาเร็วๆขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือก่อนจะเข้าขอมือจะเข้าขอมือ
ดีใจได้เข้าบ้านเหรอ
สวัสดีค่ะก่อน
จะเข้าขอมือก่อน
ขอมือก่อนขอมือก่อน
เดี๋ยวปิดก่อนจะเข้าขอมือก่อนมันไห่อยู่
มันค่ากระจกมันกับบ่ให้แล้ว
จะไปเปิดมัน
ขอมือก่อนค่ะ
ขอมือก่อนเอออันดี
เอ๊ะ
โอ้เสร็จกล่องก่อน เออ แล้วครัว อ๋อไปแล้วพุ่นนะมันสิแกล้งน้องเออมันสิแกล้งเอื้อยสันดอก
เอาเมื่อนั้นฉันนั่งอยู่นี่ว่ามันโดดซ้ำหัวหงลงมาเลย
เช็คเช็คเช็ค เช็ค
ไปไหนมา
เอาให้ลดแล้ว
อุ้ยใครกับใกล้
ผมมาดมน้องเหรอนี่
เกากวางไม่ได้เจอกันนานอ๋อเพิ่งลงรถมา
มาด้วยกันเนาะมาด้วยกันมาด้วยกัน
นี่ยังอันนี้ไม่อยากมันกัดบ่ดิ
นี่นะครับ
โอ้ยมันกัดสาย
อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะพี่ใหม่พัชรี
เออล่าสุด
เออที่ร้องเพลงปูหนีบอีปีคนนี้นะครับทุกคน
อ่ะ
อัดหลายปีแล้วไงเรากันบวมขึ้นนิดหน่อย
จัดพอดี โอ้ย
ใครมาใกล้กับไม่ได้เลยใครมาใกล้ไม่ได้เลย
อย่า เห็นนิสัยพอดี ใส่
บ้านคิดหอดมาแล้ว
คิดถึงแฮะ
โอ้ขึ้นหอนแห้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้มันยืนใส่เจ้าดูป่ะนี่
โอ้ยโอ้ยพอแล้วยันถึงนะ
<laughs> โดนใส่เลยโอ้มันกินหอดย่ายแห้ง โอ้
เอาตามมาจ้ามา
เอาเอา เอาเอา เออโดดใส่เอื้อยมันเอา
นี่มันจะ
โอ้พูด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  อ๋อพูด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อยแล้วล่ะ
โอ้ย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 รัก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 รู้แล้วไม่ไปไหนแล้วรัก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 มันที่โดนหนาย่าโอ้ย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 มันที่ยุ้มนาเดี๋ยวนี้
เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เออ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 
ส่งดีใจแห้งให้เดี๋ยวนี้
เออเออเอออย่าใจให้อย่าใจให้โอเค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 ใครก็ไม่ให้จับ
ตายตาย เมี ยมึง กูล่ะ
เอา โอเคโอเคเช็คก่อนเช็ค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 
อย่าเฮ็ดกันเออก็คือว่า บ่ได้ว่ามันจะเล่นน้ำยายวันอย่างเดียวเลย
มันจี
มันหักหลาย
เห็นบ่
ไม่หอดได้ไหม
โอเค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 
บัดบ่ายมันก็บ่ให้บ่ายมันอยากเล่นน้ำยายวันอย่างเดียว
เมียแล้วโอ้ยโอ้ย
โอเคหนูอย่าใจหายลูกอย่าใจหายอย่าใจหาย
ไป